สิทธิประโยชน์ทางศุลกากร ประโยชน์ทางภาษีอากร มีทั้งหมด 5 สิทธิประโยชน์ 1 BOI 2 มาตรา 29 3 คลังสินค้าทัณฑ์บน 4 เขตปลอดอากร 5 เขตประกอบการเสรี ความรับผิดที่ต้องชำระค่าภาษีสำหรับของนำเข้าคือวันนำเข้าสำเร็จ การคำนวณภาษีให้ถือตามสภาพของ ราคาของ และพิกัดอัตราในเวลาที่ออกใบขน นำเข้าสำเร็จ ทางรถ วันที่ของเข้ามาถึงด่านพรมแดนหรือด่านศุลกากร ทางอากาศ ของมาถึงสนามบินศุลกากร ทางไปรษณีย์ วันที่เปิดถุงไปรษณีย์ หลักสิทธิประโยชน์ ของที่ไม่ได้บริโภคในประเทศไม่ต้องชำระภาษี ต้องมีบัญญัติในกฎหมายจึงจะได้สิทธิ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการส่งออก สนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศ หรือรักษาอุตสาหกรรมที่สำคัญบางอย่างให้คงไว้ การใช้สิทธิประโยชน์ ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขและระเบียบที่กำหนด ปัจจุบันสิทธิประโยชน์สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด ไม่ห้ามการจำหน่ายในประเทศ โดยมีหลักการชำระภาษีตามกฎหมายกำหนด กฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ พ.ร.บ.ศุลกากร มาตรา 29 คลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากร พ.ร.ก.พิกัดอัตราศุลกากร มาตรา 12 และ 14